หายใจเข้ายกแขนขึ้น หายใจออก bend forward จับข้อเท้า ยกศีรษะขึ้น หนึ่ง สอง สาม โอเค head down ยืดขา หนึ่ง สอง สาม โอเค ยกศีรษะขึ้น โอเค fingertips on the floor เดินเดินเดิน plank อุทิตจตุรังกานะครับ อุทิตจตุรังกา plank เลย ไม่ต้องแบบนี้นะครับ ยก head down ยกสะโพกขึ้น เก็บหน้าท้อง โอเคต่อไปหนึ่ง สอง สาม สี่ห้าโอเคเดินเดินแบบนี้เลย ช้าๆ ไม่ต้องวิ่งนะครับ วิ่งได้ อันนี้ level advance ใครชอบวิ่งก็วิ่งได้เลย ใครชอบเดินก็เดินได้เลย แต่ว่าเก็บหน้าท้องหายใจปกติ Keep breathing หายใจเข้าออกปกตินะครับ Very good เลย ต่อไปนะครับ ต่อไป วาง วางหัวเข่าวางแขน วางหน้าอก นอน วางสะโพก เปิดขา เป็นโคบราเลย หายใจเข้า โคบรา หายใจออก ผ่อนคลาย โอเค เปิดแขน หายใจเข้า โคบราดู ดูข้างล่าง ดูเท้า ซ้าย ดูเท้าขวา อืม หายใจเข้าออกปกติ ดูเท้าซ้าย ดูเท้าขวา พักผ่อนผ่อนคลายนะครับ โอเค ต่อไปนะ ใครมีปวด เอ่อ ใครมีปวด หลัง ใครมีปวด หน้าท้อง ใครไม่มีแข็งแรงแขน แขนไม่แข็งแรงนะครับ ไม่แข็งแรง โอ้ และผู้หญิงมีประจำเดือน ปัญหาประจำเดือน มีปัญหาน้องๆ เออ ปัญหาในน้อง <laughs> ก็ทุกอย่างดีขึ้นเลยแน่นอนนะครับ โอเค อ่า ทำแบบนี้แล้วดูเดินซ้าย แต่ว่าดูเท้าขวานะครับ หายใจเข้าออกปกตินะครับ หนึ่ง สอง หายใจเข้าออกปกติเวลาไม่ไหวก็มาได้เลยนะครับ พักผ่อนได้เลยตลอดเวลา สาม สี่ ห้า โอเค พักผ่อน ผ่อนคลายนะครับ โอเค สลับนะครับ สลับ หายใจเข้ายกศีรษะขึ้น ดูด้านขวา ดูเท้าซ้ายนะครับ หนึ่งหายใจเข้าออกปกตินะครับ สอง สาม สี่ ห้า ผ่อนคลายได้เลย very good keep breathing อ่ะ ต่อไป tuck the toes palm under the shoulder ที่นี่เลย ยกสะโพกขึ้น เป็นภูเขาได้เลย become a mountain moving your head up down หายใจเข้าออกปกตินะ ทำแบบนี้เลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเค ต่อไปวาง วางเข่า วางหัวเข่านั่ง นั่งวัชราอาสนะ นั่งวัชราอาสนะนะครับ นั่งแบบนี้ cross the leg เออ ทำแบบนี้นะครับ close your fist close อยู่ที่นี่เลย หายใจเข้า เปิดหน้าอกนะครับ open your chest straight your spine หายใจออก ทำแบบนี้เลย หายใจเข้าออกปกตินะครับ แขนผ่อนคลาย head down วางศีรษะด้วย หายใจเข้าออกปกติ ปิดตาด้วย เวลารู้สึกไม่สบาย รู้สึกไม่ไหวก็มาได้เลยนะครับ ฟังร่างกายของคุณนะ ฟังร่างกาย ไม่ต้องต่อสู้กับตัวเองนะครับ ใครรู้สึก รู้สึก ไปห้องน้ำไปได้เลย ใครรู้สึกแก๊ส come out gas pass โอเค ดีมากๆเลย ประโยชน์แล้ว ใครรู้สึก รู้สึกสบายก็ดี รู้สึกไม่สบายก็กลับมาได้เลยนะครับ โอเค พักผ่อน ยกศีรษะขึ้นหายใจเข้ามากๆเลย หายใจออก โอ้ ดีมากๆเลย เหงื่อแตกนะครับ โอเค ต่อไปนะครับ ต่อไป อ่ะ นั่งสบาย แบบนี้ แล้ววันนี้นะ เราจะฝึกต้นฉบับ original อ่า original อาร์ธมัตเซียนราอาสนะนั่งแบบนี้เลย โอเค ต่อไปนะ we will practice ขาขวาแบบนี้เลยขาขวา ขาซ้ายอ่ะขาซ้ายไปข้างข้างล่างที่นี่เลยนะครับ ใช่ ที่นี่เลย inside นะขาขวา other side แล้วโอเค แขนซ้ายยกขึ้นหายใจเข้า หายใจออก twist ขวาอืมดูขวา ล็อกเลย ล็อก elbow ล็อกได้ก็ดีล็อกอันนี้ทำแบบนี้ไม่ได้ ไม่เป็นไร เก็บเฉยๆจับจับกดเลย ดูข้างล่างเลยนะครับ หนึ่ง สอง อันนี้ level basic อันนี้ level advanced ก็ทำได้เลย ทุก level ก็มีประโยชน์เหมือนกัน แต่ว่าพุงหายเลย แน่นอนพุงหายเลย <laughs> พุงหาย และซิกแพคมา ไม่ใช่อันเดียวประโยชน์อันเดียวนะ มีประโยชน์หลายมากๆเลย ใครมีปวดปวดหลัง ใครมีออฟฟิศซินโดรมใครมีนิ้วล็อก นิ้วล็อกแปลว่าเนี่ยทำแบบนี้นะครับ ใช่ทำแบบนี้ นี่ทำแบบนี้เลย ก็ยก ยกหน้าอกขึ้น ดูข้างหลัง ไทรอยด์ก็ดี ปวดหัวเข่าปวดปวดเข่าขออ่ะปวดคอ ปวดหัวเข่าก็ดีขึ้นอ่ะ hamstring ก็ดีขึ้น อาหารไม่ย่อยดีขึ้นอ่ามีแก๊สมากๆดีขึ้น ทุกอย่างมีประโยชน์มากๆเลย liver อ่าใครมีปัญหา liver นะตับ ตับมีปัญหาตับก็ดีขึ้นเลย โอเค สลับนะครับ <laughs> พูดมากใช่ปะไม่ต้องนะ <laughs> ไม่ต้องเลย <laughs> ให้ประโยชน์นะครับ ให้ความรู้อ่าโยคะความรู้อะไร โอเคท่านี้นะมีประโยชน์อะไรบ้าง ก็คุณทุกคนก็รู้แล้ว โอเค ต้องฝึกทุกวันเลย สลับนะ ขาซ้ายอ่าขาซ้ายแบบนี้เลย ขาซ้ายขอบคุณมากมากหัวใจ <laughs> โอเคอ่าทำแบบนี้แล้ว และโอเค ขาขวาไปข้างล่างเลย inside ข้างในอ่าไปข้างใน แล้วโอเค ขาเห็นไหม ขาอยู่นี่นะครับอ่าต่อไปนะ ขาซ้ายอ่า this side ไม่ต้องแบบนี้นะครับ เออ beside beside ครั้งครั้งหัวเข่าโอเค หลังจากนั้น ขาซ้ายนะครับแขนขวาหายใจเข้ายกขึ้นแขนขวาโอเคแขนซ้ายไปข้างล่างอืมข้างล่างนะครับและหลังจากนั้น twist เลย อืมอันนี้ basic ก็ทุกคนก็รู้ basic อันนี้จับแบบนี้ก็ advance ก็อันนี้ทำแบบนี้เลยหายใจเข้าออกปกตินะครับยก ยกหน้าอกขึ้นยกขึ้นดูข้างหลังหายใจเข้าออกปกตินะครับ เวลารู้สึกไม่ไหวก็มาได้เลย รู้สึกสบายมากผ่อนคลายได้เลย Keep breathing หายใจเข้าออกปกตินะ โอเคน้อยสุดทำได้สามสิบวินาทีสิบวินาทีก็พอแต่ว่า ฝึก standard สามสิบวินาทีก็ดีมากๆเออใครทำได้สองนาทีก็โอ้โหดีมากๆเลยโอเคพักผ่อนนะครับพักผ่อน อ่าผ่อนคลาย ต่อไปนะอ่านั่งแบบนี้แล้วโอเคดูเดินซ้ายเดินขวา หายใจเข้าดูเดินขวา หายใจออกสลับ ดูเดินซ้ายข้างหลัง โอเค go to the พักผ่อน relaxing the first is relaxing.